ตอนผู้เอาประกันจากบริษัทที่ปิดตัวจะได้รับเงินคืนตามขั้นตอนกฎหมาย ทันทีที่บริษัทประกันวินาศภัยปิดตัวลง กองทุนประกันวินาศภัยซึ่งเป็นหน่วยงานของรัฐได้รับคำสั่งจากสำนักงานคปภ.ในฐานะนายทะเบียนแต่งตั้งให้กองทุนประกันวินาศภัยเป็นผู้ชำระบัญชีเพื่อจ่ายเงินค่าสินไหมทดแทนตามความคุ้มครองของกรมธรรม์ประกันภัยให้แก่เจ้าหนี้ตามสัญญาประกันภัยแทนบริษัทที่ปิดตัวลงในวงเงินไม่เกินรายละหนึ่งล้านบาท แล้วกองทุนประกันวินาศภัยจะจ่ายเงินให้กับเจ้าหนี้ตามสัญญาประกันภัยในทันทีได้เลยหรือไม่ ไม่ได้ เนื่องจากการจ่ายเงินต้องปฏิบัติตามระเบียบและขั้นตอนตามกฎหมาย อีกทั้งยังต้องมีการพิจารณาพิสูจน์มูลหนี้ที่เจ้าหนี้ยื่นขอรับชำระหนี้ว่าเป็นไปตามความคุ้มครองของกรมธรรม์ประกันภัยหรือไม่ ถ้าอย่างนั้นตามขั้นตอนของกฎหมายเป็นอย่างไร มีสองด้านต้องทำตามข้อกำหนดของกฎระเบียบหน่วยงานรัฐ คือ ด้านที่หนึ่งต้องรอสำนักงานคปภ.ส่งมอบทรัพย์สินของบริษัทที่ปิดตัวให้กับกองทุนประกันวินาศภัยภายใน สามสิบ วันทำการก่อน ด้านที่สอง กองทุนประกันวินาศภัยต้องดำเนินการตามขั้นตอนกฎหมายดังต่อไปนี้ หนึ่ง จดทะเบียนเลิกกิจการและประกาศทางหนังสือพิมพ์ภายใน เจ็ด วันว่าบริษัทประกันวินาศภัยนั้นปิดกิจการแล้ว สอง กองทุนส่งจดหมายให้เจ้าหนี้และลูกหนี้ทุกรายของบริษัทที่ปิดตัวรับทราบภายใน สามสิบ วัน สาม กองทุนประกาศวันให้เจ้าหนี้มายื่นคำทวงหนี้ภายใน หกสิบ วัน สี่ หลังจากปิดรับคำทวงหนี้กองทุนจะรวบรวมจำนวนเจ้าหนี้จำนวนหนี้เพื่อนำมาเป็นข้อมูลประกอบการเฉลี่ยหลักทรัพย์ประกันและเงินสำรองที่ได้รับจากนายทะเบียนและดำเนินการตรวจสอบเอกสารพร้อมพิจารณาคำทวงหนี้ว่าจะได้รับเงินจำนวนเท่าใด เมื่อเอกสารถูกต้องตรงครบถ้วนและกำหนดยอดเงินที่จะจ่ายให้แก่เจ้าหนี้แต่ละรายได้แล้วกองทุนจะต้องเสนอต่อคณะกรรมการบริหารกองทุนประกันวินาศภัยเพื่อขออนุมัติการจ่ายเงินให้แก่เจ้าหนี้ จากนั้นกองทุนจะส่งจดหมายยืนยันสิทธิรับเงินแจ้งให้เจ้าหนี้ทราบว่าได้รับเงินเป็นจำนวนเท่าใดทางไปรษณีย์ตามที่อยู่ที่เจ้าหนี้แจ้งไว้กับกองทุน นี่แหละครับจะเห็นว่าภารกิจของกองทุนประกันวินาศภัยก่อนจ่ายเงินให้แก่เจ้าหนี้แทนบริษัทที่ปิดตัวลงไปนั้นมีระยะเวลาและมีขั้นตอนให้ดำเนินการตามกฎหมายดังที่กล่าวมาข้างต้นครับ